สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่องรวยแล้วลืมแม่ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่คุณ ฉันไม่อยากไปหาแม่เลยอ่ะ ฉันเหม็นขี้วัวขี้ควาย แต่คุณก็เกิดมาจากบ้านนั้นไม่ใช่เหรอ คุณก็ต้องกลับไปเยี่ยมแกบ้าง ไม่ใช่ปล่อยเลื้อเลือนแก แม่คุณนะคลอดคุณออกมาเลยนะ ไปก็ได้ อย่าลืมบุญคุณแม่สิ ก็ยังไม่ได้บอกเลยอ่ะ ฉันบอกว่าแค่เหม็นขี้วัวขี้ควาย ไม่ได้บอกว่าจะไม่ไปซะหน่อย อู้ปิ้ว ปิ้วปิ้วโอ้ยตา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 ยไหม ไม่ตาย รอดอย่างหวุดหวิด ดูอะไรไม่ดูเลย ขับรถอะไรก็ไม่ดูทางเลยเนาะ เอาผมผิดนี่ ใช่ คุณผิด โอเค ผมผิดตลอดนั่นแหละ ฉันขี้เกียจนั่งรถนานอ่ะ คุณก็รู้ว่าฉันเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งรถนาน เฮ้ยถึงหน้าคุณแป๊บเดียวเองผมก็อยากไปหวัดดีแม่คุณมั่งอ่ะ โอ้ยแถวนี้เหรอคุณ โอ้ยแถวนี้ก็ น่าสนใจดีนี่ น่าสนใจ น่ามาเช่าแถวนี้ ไม่น่ามาเช่าหรอกคุณ ใกล้บ้านฉันจะตายไป เอ้า ก็เผื่อมาเล่นบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่ต้องนอนบ้านแม่คุณก็มานอนลง โรงแรมห้องเช่าก็ได้อุ๊บ ปี๊ดเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว กลับไปบ้านก็ไปซ่อมรถแล้วเนี่ย ตืดตืดนี่เหรอ ใช่ ไหนแม่ เอ้า แม่สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีจ้าลูก เฮ้ย ใครมาน่ะ เอิ่ม มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ใครเอ่ย อยู่ดีๆมาหวัดดีแม่เฉยเลย เอาครีมลูก ไม่บอกว่าจะมา ก็ไม่อยากบอกอะแม่ มาเซอร์ไพรส์อะ นี่ลูกเขยแม่เหรอ ใช่ <laughs> เป็นไงบ้างเลยจ๊ะ ไปทำงานที่เมือง โอ้ยแม่สบายดีมากครับ คิมเป็นคนขยันมากเลย ว่าแต่ นี่น้องชื่ออะไรนะ ครีมกับดีมค่ะ หนูชื่อดีม เป็นน้องพี่ครีม ห่างกันตั้งหลายปีแน่ <laughs> เฮ้ย ดูสิ อิจฉาเขาเนาะ ลูกมีแฟนรวย ลูกได้ลูกเขยรวยซะด้วย หืม เหม็นน่ะ ไปไกลฉันเลยไป ใครเนี่ย เอา คุณกลับหรือยังอ่ะ ฉันเหม็น เหม็นเลยลูก ที่นี่ก็อากาศบริสุทธิ์กว่าในเมืองอีกนะ ไปดูแม่แม่ปลูกผักด้วยนะ ไม่ไปอ่ะแม่ ว่าจะกลับแล้วมาแป๊บเดียว ครีมทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เป็นยังไง ฉันเป็นยังไง คุณก็รู้นี่ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันยังไม่อยากมาด้วยซ้ำไป ฉันไม่ชอบที่นี่ ฉันเบื่อที่นี่ ฉันเหม็นที่นี่ ฉันเกลียดที่นี่ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ ไม่คิดถึงแม่เลยเหรอลูก แม่ คิดถึงนะ แต่ว่า พื้นที่สกปรกอย่างเงี้ยหนูก็ไม่อยากมาหรอกนะ เอ้า แล้วลูกจะกลับกันสองคนเหรอ ก็ใช่ละสิคะ ทำไมอ่ะ คิดว่าจะไปอยู่ในเมืองด้วยเหรอ ฝันไปเถอะ ไม่มีวันที่จะพาแกไปอยู่ในเมืองหรอก นี่ครีม นี่แม่คุณนะ ลืมบุญคุณแม่แล้วเหรอ แม่เลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโต กว่าจะเข้าไปทำงานในเมืองได้ แม่แกก็ส่งแกไม่ใช่เหรอฮะ ดรีม ครีม ใช่พี่ครีม พี่เขาพูดถูก ถ้าคุณเป็นอย่างนั้น เราก็เลิกกันเถอะ ผมจะไล่คุณออกจากงานด้วย ทุกอย่างที่เป็นชื่อคุณ ก็ต้องมาเป็นชื่อผมหมด เพราะผมเป็นคนจ่าย เป็นคนผ่อนเอง คุณไม่ช่วยอะไรเลย ไม่นะ อย่า ที่รัก พอครีม ไปซะ อยู่กับแม่คุณไปเลย ผมจะให้คุณอยู่ที่นี่แหละ อยากไปในเมืองก็เดินไปเอาเอง แล้วก็ไม่ต้องขอให้แม่คุณอะช่วยออกค่าเดินทางก็แล้วกัน ไป ไม่นะ ที่รัก อย่า อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม ที่รัก ฉันขอโทษ ฉันยอมแล้ว ไม่นะที่รัก <laughs> แม่ แม่ช่วยส่งหนูไปในเมืองได้ไหมอ่ะ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่ นี่แกมีหน้ามาขอตังค์แม่แกเข้าไปในเมืองอีกเหรอ ที่แกด่าแม่เมื่อกี้คืออะไร ไปเลยออกไปนะ หมู่บ้านนี้ไม่ต้อนรับแก แม่ ไปเถอะลูก อยากไปอยู่ในเมืองนักไม่ใช่เหรอ ไม่แม่ ออกไป ไปซะ ไอ้ลูกอกตัญญู ไม่แม่ รวยแล้วลืมบุญคุณแม่ เป็นไงล่ะสมหน้าโดนผู้ชายทิ้ง ไม่ แม่หนูขอโทษ หนูไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วจริงๆอะไปซะ ไปเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย